เมนูคอลลาเจนสูงที่ฝรั่งร้องจาก ไปดูกันค่ะ ต้มยำหัวปลาแซลมอน คอลลาเจนสูง วันนี้นะคะ กิกกี้จะมาชวนเพื่อนๆทำต้มยำหัวปลาแซลมอนกับก้างแซลมอนค่ะ เราจะทิ้งก็กระไรอยู่เนาะ เนื้อมันเลาะให้คนที่บ้าน ให้ฝรั่งกินแล้ว ก้างมันหัวมัน เราก็ไม่ทิ้งเนาะ คนไทยเรากินได้ทุกอย่าง และอยากจะบอกว่าคอลลาเจนในหัวปลาแซลมอนไขมันตรงนั้นอะ หุยอร่อยมาก บอกเลย มีคอลลาเจนสูง อันดับแรกนะคะ เราตำพริกกระเทียม หัวหอมนะคะ ตำแล้วก็ใส่เกลือด้วยเล็กน้อยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำที่เราต้มไว้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็คือตามแม่บ้านต่างแดนที่หาได้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนส่วนผสมให้ข้างล่างคลิปนะคะทุกคน แล้วก็ฉีกใบมะกรูดลงไปต้มเลยค่ะ อันนี้คือผงมะขามนะคะ เรามีมะขามเปียกแต่เราไม่ใส่ ใส่แบบนี้สะดวกมากค่ะ ผงมะขามค่ะ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปนะคะ อันนี้หอมใหญ่กิกกี้ใช้หอมแขกสีแดงนะคะ เอาไว้เป็นสมุนไพร แล้วก็ขิงทุบขิงบุบค่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่กิกกี้ใส่เครื่องแบบว่าป้องกันหวัดลงไปเยอะๆค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาชิมรสนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ ถ้าใครมีผงปรุงรสก็ใส่ได้นะคะ พอน้ำเดือดหัวหอมเราเริ่มสุกเริ่มจะนิ่มค่ะ ก็ใส่หัวปลาและก้างปลาลงไปเลยค่ะ พอดีซื้อตัวมาซื้อปลาแซลมอนแบบตัวมานะคะทุกคน เขาขายแบบถูกมากกิโลละประมาณ 5 ปอนด์ 5.99 ปอนด์ ก็อยู่ที่ 5 4 20 ประมาณกิโลละ 200 เกือบ 300 บาททุกคน ปลาตัวนี้นะคะ ประมาณ 2 กิโลกว่าๆค่ะ กิกกี้ได้เนื้อมันไปแล้วก็แบบจะเอาหัวและก้างทิ้งก็กระไรอยู่ก็เลยมาต้มยำหรือต้มส้มนะคะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้เติมน้ำลงไปนะคะ ลืมบอก เติมน้ำลงไปเพราะใส่น้ำน้อยคิดว่ามันพอค่ะ ก็เติมเสร็จแล้วก็มาเติมเห็ดลงไปค่ะทุกคน ใครมีเห็ดฟางเห็ดอะไรก็ใส่ไปได้ พอดีกิกกี้เหลือเห็ดอยู่ประมาณ 2-3 ดอกนะคะ ก็เลยเอามาใส่ อันนี้คือเห็ดเชสนัทนะคะ ก็มาใส่ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี หั่นซอยลงไปเลยค่ะ คนเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาของเขามันจะเละนะคะ หัวปลามันจะเละนะคะ <laughs> มีแต่ก้างมันจะเละได้ไง โอ้ยเละเละ เนื้อมันจะหลุดออกไง เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะทุกคนชิมดูอีกรอบหนึ่ง เอาตามรสชาติของเพื่อนๆเลยนะคะ ของกิกกี้จะออกเปรี้ยวๆ แล้วก็เค็มนิดนึง ลืมบอกว่าเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงด้วยค่ะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ ไม่พอใจชิมอีกรอบค่ะ ชิมจนกว่าเราจะพอใจนู่นนะคะรสชาติของใครของมันเนาะใครชอบเผ็ดมากก็เติมเผ็ดเนี่ยค่ะ หัวปลาและก็ก้างปลานะคะ ทุกคนส่วนมากที่ผู้คนที่กิกกี้รู้จักนะคะ คนรอบข้างเนาะเขาก็จะชอบกินหัวปลากันแทะหัวปลากันเนี่ยค่ะ เมนูคอลลาเจนสูง ต้มยำหัวปลา